สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็ไม่ได้มาสอนเดินเพจนะครับผมไม่ได้มาสอนเดินสายเพราะว่าผมสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมา อสอนวิธีการต่อชุดไฟ แอล อี ดี เนี่ยนะครับผม แอล อี ดี ตรงนี้นะฮะ เราได้ทำการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่เพจแล้วนะครับผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีสวิตช์แยกออกมานะครับผมนี่นะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากติดไฟแล้วไม่มีสวิตช์แยกนะครับ ผมแนะนำก็คือ ไฟชุดไหนนะครับผมที่เอาไปเข้าแอมป์นะครับผมคู่นั้นนะครับ เราก็ทำการแยกสายมาอีกคู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับแยกสายมาอีกคู่หนึ่งหรือเราจะต่อจากแอมป์โดยตรงเลยก็ได้นะครับ คู่นี้นะฮะแล้วก็ไปต่อ แอล อี ดี เลยนะครับ หรือบางคนก็เอาไปต่อที่ step down นะครับแล้วก็ไปต่อ แอล อี ดี นะครับโอเคนะฮะส่วนในกรณีนี้ที่ผมจะมาบอกถึงนะก็คือเรามีสวิตช์แยกออกมานะครับ ตัวนี้เป็นแบบสวิตช์โยกนะครับผมนะฮะส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้สอนสวิตช์โยกเนาะสวิตช์โยกนะครับ ก็สวิตช์โยกตัวนี้มีสามขานะครับ เราดูยังไงนะฮะ อ่ะ ที่ตัวมันนะครับผมที่ตัวมันนะครับ มันสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมโยกขึ้นหรือโยกลงก็ได้นะครับ โดยมีขากลางนะครับผมเป็นขา common นะครับ ถ้าเรา ต่อคู่นี้นะครับ ผมที่ผมปัดกีไว้เนี่ย ต่อคู่นี้นะครับ เราโยกขึ้นนะครับ ผมนี่นะฮะโยกขึ้นอย่างนี้นะครับ จะทำให้สองขานี้ติดกันนะครับ ถ้าเราโยกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะให้สองขานี้ติดกันนะครับ ผม อันนี้เราเอามิเตอร์วัดเช็คดูได้นะครับ ผม ก็สวิตช์ก็คือทำหน้าที่ เป็นสะพานไฟนั่นเองนะครับ ผมนะฮะ วิธีการต่อต่อยังไงนะครับ ผม อ่าแหล่งจ่ายนะครับ ผมแหล่งจ่ายมานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับ ผม นี่นะครับ โอเคนะฮะอ่า ก็ เริ่มต้นนะครับ จะจะเอาให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับ อันนี้กรณีที่เรามีสวิตช์แยกนะครับผม สวิตช์แยกโดยไม่ใช่สวิตช์ วี ไอ พี เหมือนที่ผมทำทุกครั้งนะครับ เราก็เอา ไฟนะครับผมมาจาก ดี ซี เลยนะครับผม ดี ซี โดยตรงเลยฮะ นี่นะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ อ่า ดี ซี โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ เอามาเข้าที่ขาของสวิตช์โยกนะครับหนึ่งขาครับผม หนึ่งขานะครับ นี่นะครับหนึ่งขานะฮะ อ่ะนี่นะครับ อ่า หนึ่งขานะผมค่าไหนก็ได้นะครับผม ที่เราจะเลือกที่เราเลือกคู่ไว้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ที่หลังนะครับ ไม่เป็นไร ทีนี้นะครับ ขาพอเราโยกปุ๊บ ออนปุ๊บเนี่ยสองขานี้มันก็ติดกันใช่ไหมครับสองขานี้จะติดกันนะฮะ เราก็เอาขั้วบวกนะครับผมของไฟ แอล อี ดี นะครับผม ไปต่อครับผมขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกนะครับ ตัวนี้คือไฟบวกนะครับผมที่เราไปต่อเนี่ย ก็คือไฟบวกนะครับ ตัดสายให้มันพอดีพอดีนะฮะ ตัดเลยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเดียวสั้นๆ แล้วก็จบเลยนะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆดูแล้วก็ทำแล้วก็เอาไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นขั้วบวกนะครับ มาต่อขานี้นะครับผม อ่า คู่นี้นะครับ ก็แสดงว่าเราใช้คือคู่นี้นะครับผม คู่นี้ อ่า ขานี้นะครับ เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถตัดทิ้งได้เลย อ่า หรือใครไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่ผมตัดให้มันเห็นชัดเจนนะฮะ ขั้วลบล่ะครับผม ขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็เอาไปต่อจากจุดไหนก็ได้ครับผมที่เป็นกราวที่เป็นขั้วลบนะครับผม นี่นะฮะ จะต่อกับ ดี ซี เลยก็ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปต่อที่ ดี ซี เลยแล้วกัน ขออนุญาตร้อยสายสักครู่นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า นี่นะฮะ ลอดมานิดนึงครับผม เพื่อความเป็นระเบียบนะครับ อ่า โอเค แล้วก็มาเข้าที่ ดี ซี ขั้วลบเลยครับ ตัดสายให้พอดีเช่นเดิมครับ ปลอกสาย เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้คัตเตอร์แล้วกันมันสั้นนะฮะ แล้วก็เติมตะกั่วครับผม แล้วก็บัดกรีเข้าที่ขั้วลบเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นที่ อ่า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับ จึ๊บ อ่ะ โอเคครับผม เทสกันนะครับ อ่า อย่างนั้นเดี๋ยวเรามา recap กันอีกรอบนะครับ จากสวิตช์นะครับผม เราก็รับไฟมาจากไฟบวกนะครับผมของ ดี ซี นะครับ มาเข้าที่สวิตช์นะครับ เพื่อรอที่จะเปิดนะครับ พอเราเปิดปุ๊บ ขานี้มันจะวิ่งมาถึงขานี้นะครับ เราก็ไปต่อกับขั้วบวกของ แอล อี ดี นะครับผม ขั้วบวก แอล อี ดี นะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ ก็ต่อตรงมาจากกราวขั้วลบตรงไหนก็ได้ครับผม มาเรามาเทกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราสามารถเปิดไฟได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเปิดสวิตช์หลักนะครับ ดูนะครับหนึ่งสองสามปึ้ง เรียบร้อย เห็นไหมฮะ ไฟติดสวยงามนะครับ สีชมพูชมพูเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนการต่อ แอล อี ดี อะไรยังไงนะครับ การยึด แอล อี ดี ติดกับเพจผมก็ได้ทำการสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูแล้วก็เอาไปประยุกต์กันดูนะครับ อันนี้พูดถึงเกี่ยวกับกรณีที่เรามีสวิตช์แยกนะครับผมในการต่อ แอล อี ดี นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ วี ไอ พี หรือสวิตช์โยกครับ ก็ทำหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับ เอาไฟจากไฟหลักมานะครับ แล้วก็อย่างนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีอ่า แอล อี ดี ที่ไม่รับแรงดัน รับแรงดันไม่ไม่ไหวนะครับ ผมก็ต้องมี step down ใช่ไหมครับ ก็ต่อจากชุดสวิตช์เนี่ยนะครับ ไปเข้า step down ก่อนนะครับ ก่อนที่เอาไฟไปต่อนะครับผม โอเคนะฮะ ขอบคุณมากครับผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมมาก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 อย่างนี้นะครับ Super Thanks นะครับผมให้มากันได้ครับผมคนละบาทสองบาทยี่สิบบาทก็ได้นะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคครับผมงั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ มีคลิปดีๆอีกมากมายครับผม ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย